โดนเส้นมากๆนะครับ เรื่องนี้ Running Point หรือว่าชื่อภาษาไทย บอสหญิงกีฬาเดือดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่จริงๆชีวิตก็ไม่ได้เอาไหนขนาดนั้นครับ แต่ว่าวันดีคืนดีนะครับ ได้จับพลัดจับผลูได้มาเป็นประธานสโมสรบาสเกตบอล ซึ่งเป็น อ่าธุรกิจของครอบครัวแหละครับ อืม คราวนี้ ก็เลยเป็นเรื่องราวว่าของผู้หญิงคนนี้ที่ต้องมาอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยผู้ชายนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในสโมสรอยู่แล้ว ที่เป็นลูกน้องที่เป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย แล้วก็แม้กระทั่งตัวนักบาสที่อยู่ในสโมสรเองก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชาย ก็เลยเป็นเรื่องราวว่าผู้หญิงคนนี้ทำยังไงถึงจะได้การยอมรับจากสังคมเหล่านี้ แต่นะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเล่าให้แบบซีเรียสหรือว่าเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับ เล่าผ่านมุมมองของคนที่ต้องเผชิญหน้าจริง แล้วก็เป็นเรื่องราวตลกอะครับ เป็น romantic comedy หน่อยๆ ก็จริงๆนอกจากการยอมรับของเพื่อนหญิงพลังหญิงแล้วนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ อ่า การยอมรับของสังคมผิวสี อ่า นักบาสก็ต้องผิวสีใช่ไหมครับ แล้วก็สังคมเอเชียที่อยู่ในอเมริกันอย่างเงี้ยก็จะได้การยอมรับถึงไหนแล้วไปใครจะยอมรับอะไรต้องทำยังไงครับ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นเรื่องราวของการยอมรับกันเองในคนในครอบครัวนะว่าแบบ อ่า การที่เป็นลูกคนกลางอย่างนี้แล้วสามารถมาบริหารตรงนี้ได้ เขาต้องฝ่าฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเรื่องราวของความรักที่เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยครับ ก็เลยมองว่าค่อนข้างจะครบรส หรือแม้กระทั่งว่าการบริหารความรักของแบบผู้หญิงซึ่งต้องบริหารระหว่าง อ่า บริหารงานสโมสร แล้วก็ต้องบริหารความรักด้วยว่าคนที่แบบตัวเองกลายเป็นแบบเป็นนักธุรกิจหญิงอะไรเงี้ย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจัดการความรักยังไง แล้วก็เรื่องราวก็ อ่า ไม่ได้ดราม่าขาวสะอาดขนาดนั้นนะครับ ก็มีความหม่นๆของตัวละครหลายๆตัว อ่า แล้วหลายคนที่อาจจะคุ้นเคยกับ อ่า นักแสดงคนนี้นะครับ เคท ฮัดสันนะครับ ก็ผ่านงานที่เป็น romantic comedy มาหลายเรื่องนะครับ อืม ส่วนเรื่องนี้นะครับ สามารถดูได้ที่ทาง Netflix นะครับ ก็จริงๆก็เข้ามาใน Netflix สักพักแล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใครได้ดูอย่าง ถ้าใครได้ดูมาเมาท์มอยกัน แต่ถ้าใครไม่ยังไม่ได้ดูก็ไปทำดูนะครับ สนุกจริงๆ อืม แล้วก็นะ โดยส่วนตัวเรื่องนี้ให้ เก้าเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างจะโดนเส้นในหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะรอคอยซีซั่นสอง เมื่อไหร่จะมา อยากให้มาเร็วๆ หรือว่าใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่พิมพ์บอกหน่อยนะครับ